พี่น้องบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนหวานแหววเป็นตาฮักคักพี่น้อง คู่รักแห่งปีสามีภรรยาเหมาะสมกันลงตัวที่สุดพี่น้องซ้อแอนแล้วก็ไปทำการแสดงบอสบอยแล้วก็ไปชมถ่ายคลิปวิดีโอให้เมียเราพี่น้องไปดูแล take care ซึ่งกันและกันน่ารักที่สุดเลย เบื้องหลังในทุกอย่างรักสันพี่น้องซ้อแอนแล้วก็ถ่ายรูปสามีเราสามีเราตัดต่อวิดีโอติพี่น้องจ้าโอ้ยน่ารักที่สุดเลย แล้วก็บอกว่าเบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างรักนะครับสนุกมากครับ แฟนคลับแฟนเพจก็ส่งหัวใจให้รัวๆโอ้ยน่ารักที่สุดเลย คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงเฮงปังปังช่างภาพสุดหล่อน้องแอน พี่หนิงไม่ได้อยู่รอเลยพรุ่งนี้มีประชุมแต่เช้า แถวยาวมากเลยกลับก่อนคิดถึงมากเลย ไม่ได้กอดเลยสั่นพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้รอถ่ายรูปเพราะว่าเพิ่นฟ้าวพี่น้องโอ้ยน่ารักที่สุดเลย แฟนคลับแฟนเพลงรอคิวถ่ายรูปกับซ้อแอน สุดยอดค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยสุดยอดมากจริงๆบอสซอน่ารักที่สุดเป็นกำลังใจให้นะคะ รักมากค่ะบอสบอยซ้อแอน เอ บี พี พี น่ารักที่สุดเลยค่ะ น้องบอยเป็นคนเก่งและนิสัยดีมาก แอนโชคดีมากๆที่ได้อยู่กับคนแบบลูกบอย ความคิดเขาถูกใจทุกเรื่องบอสบอยซ้อแอนเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักที่สุดค่ะ รักนะคะบอสบอยซ้อแอนขอให้มีความสุขมากๆนะคะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะแม่นพี่น้องสุดยอดค่ะพี่น้องจ้าบอสบอยซ้อแอนแล้วก็ว่าไปงานอยู่ตะวันแดงบุรีรัมย์ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องซ้อแอนอรดีจะเป็นสวยงาม หุ่นดีเพิ่นลดหุ่นได้โอ้ยจะแม่นเลิศเลอ perfect คักซะพี่น้องจ้าซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยน่ารักที่สุดเลย สวยมากค่ะแม่แอน บอกเคล็ดลับความขาวหน่อยค่ะเพิ่นก็เป็นคนผิวขาวอยู่แล้วเนาะพี่น้องสวยงามหุ่นดีลดหุ่นได้แบบเลิศเลอ perfect คักอีหลีพี่น้องซ้อแอนอรดีสวยงามหุ่นดีเซ็กซี่มากค่ะ หุ่นดีเสียงดีพูดจาดีทัศนคติดีโอ้ยเลิศเลอ perfect สู่สร้างคู่สมบอสบอยศิริชัยก็ดีดีหุ่นดี นับวันสวยขึ้นหุ่นดีมากค่ะซ้อแอน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางบอสบอยศิริชัยเฮงเฮงปังปังรวยรวยจ้า สามีภรรยาคู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี support ซึ่งกันและกัน แม่นอีหลีพี่น้องผัวหาบเมียคอนมีแต่สิเฮงเฮงปังปังรวยรวยไปหนาสนุกหาสนุกเก็บพี่น้องหาเราก็เก็บ สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ๋าเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ บอสบอยซ้อแอนรักมากมายค่ะ เพชรพลอย แม่ตาวแฝดพ่อตาวแฝดน่ารักที่สุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ บอสบอยซ้อแอนรักรักค่ะเฮงเฮงปังปังรวยรวยจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย